เอาข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ไปส่งถึงบ้านเลย ผู้ประสบภัยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เราจะเป็นจุดรวมศูนย์กลาง แล้วเราก็จะขยายกระจายออกไป
ครับ เพราะว่าบางทีคนบริจาคก็ไม่สะดวกที่จะต้องไปถึงบ้านคน
แบบ ค่ะได้
ก็เทศบาลก็เหมือนเป็นสื่อกลาง
ใช่ค่ะ
ก็คือเราทำครัวอันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ฮะ เป็นหน่อไม้
เป็นหน่อไม้
ครับเอาผัดหน่อไม้ใช่ไหม
จากจากชาวบ้านมา
จาก
อ๋อมา
มาสนับสนุนนะ
ช่วยกัน เห็นตรงนั้นเป็นไข่พะโล้เหรอหรือไข่ต้ม
ค่ะ ค่ะพะโล้ค่ะ
ทีนี้เราเราเราส่งสามมื้อเลยไหม
สามมื้อค่ะมื้อละไม่ต่ำกว่าห้าร้อยกล่องค่ะ
อ๋อทำเป็นข้าวทำเป็นข้าวกล่อง ทำเป็นข้าวกล่องส่งไป ผมเห็นในคลิปมีสุภาลัยหลังละตั้งหลายล้านก็ท่วม
ใช่ค่ะ
เห็นคลิปคลิปเขาแชร์กันเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
มันดูเป็นเหมือนกับสวนน้ำอ่ะ
ค่ะ หมู่บ้านจัดสรรโดนน้ำท่วมก็ได้รับความการช่วยเหลือ
<laughs> ใช่ อันนี้เป็นจิตอาสาของเทศบาล
คุณครูสังกัดเทศบาล
เป็นเออเป็นครูสังกัดเทศบาลมาช่วยกันทุกวันกี่วันแล้วฮะเนี่ยที่มาช่วยกัน
เข้าวันที่ห้าวัน
ห้าวันแล้วนะฮะโอ้เสียสละมากๆนี่มีคนโขกส้มตำด้วย นะครับเป็นบรรยากาศการโขกส้มตำ <laughs> นะฮะอันนี้เป็นเชฟเชฟระดับห้าดาวจากโรงแรมห้าดาวเลยนะครับทำรับรองว่าส้มตำอร่อยแน่นอนนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นอาหารที่จะต้องส่งกัน มีไข่พะโล้ด้วยนะครับ โอเคข้าวกล่องเนี่ยที่จะทำเสร็จแล้วก็มันเป็นข้าวกล่องแบบนี้นะ พอดีผมผมเอาข้าวกล่องเอ้ยไม่ใช่ดิเอาข้าวสาร เอาข้าวสารมามาให้มีมาม่าปลากระป๋องนิดหน่อยคือไปหลายที่ก็เลยอาจจะดูเหมือนของไม่เยอะเพราะผมลงหลายที่เมื่อกี้เราก็เพิ่งไปที่ดอนหันก่อนหน้านี้เราก็เป็นกุดกว้างอย่างเงี้ยครับเป็นต้น <laughs>
เราได้รับการสนับสนุนจากปภค่ะ
ปออันนี้รถรถปภเหรอ
จ้า
โอ้ครับครับ อันนี้ฮะ
ครัวกลางของ
อันนี้ครัวกลางที่ ของปภจังหวัดมาโอ้โหสุดยอดมากอลังการมาเลยนะฮะรถ เคลื่อนที่ของปภนะฮะ สุดยอดเลย อือหือ มันต้องแบบนี้นะฮะ นี่รถครัวกลางนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พิกัดตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นซึ่ง เป็นตำบลอีกตำบลหนึ่งที่มีกระแสน้ำท่วมประชาชนพี่น้องประชาชนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มาจากลำน้ำชีมาท่วม เออ อ้าวป้ายผ้าเราพร้อมนะ <laughs> นะครับท่านนายกรับเลือกบุรพงศ์นะครับท่านโรเทเลียนธเนศบุญโทนะครับแล้วก็หนุ่มดอกคูณนะฮะ เอาข้าวสาร มาม่าปลากระป๋องมานะครับ มาฝากนะครับ ของตามอัตภาพนะครับเพราะว่าไปหลายที่นะฮะ <laughs> โอเค